สวัสดีค่ะ วันนี้มนก็จะพามาเดินเลาะอีกเช่นเคยนะคะ
มนมาเจอทุ่งดอกหญ้าสีเหลืองนะคะ สวยงามมากค่ะ แต่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะคะ น่าเสียดายมากเลยนะคะ ดอกอาลมอนด์สวยงามมากๆเลยนะคะ แถวนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลทั้งหมดเลยนะคะ น่าเสียดายมากนะคะ ข้างในก็จะเป็นอาลมอนด์ทั้งหมดนะคะ แล้วสองข้างทางเดินที่มนเข้ามาในวันนี้ก็จะมีหน่อไม้ฝรั่งป่าทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มี ผักชีลาวฝรั่งนะคะ เยอะตลอดแนวทางเดินเลยนะคะ มีแต่หน่อไม้ฝรั่งทั้งนั้นเลยนะคะ แต่มนยังไม่เห็นหน่อของหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ก็มีบางส่วนที่มีคนเข้ามาเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ มนเพิ่งเจอนะคะ <laughs> เดี๋ยวมนจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในต่อเลยนะคะ แถวนี้เป็นป่าอัลมอนด์ทั้งหมดเลยนะคะ แนวทางเดินแบบสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวมนจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ นกเยอะมากเลยนะคะ นกเยอะมากเลยนะคะ
หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้มนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ